หรูหรา สวยงาม สร้างความประทับใจด้วยงานฝีมืออันประณีต โรงหล่อภูชยา เชี่ยวชาญในการผลิตและจำหน่ายงานประติมากรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานปั้น งานหล่อ ทำพิมพ์จากยางซิลิโคน ผลิตของขวัญของที่ระลึก ทุกรายละเอียดของงานจะถูกคัดสรรออกแบบอย่างพิถีพิถัน รับประกันความเป็นมืออาชีพ รับรองได้ว่างานของคุณจะสวยงาม สร้างความประทับใจที่ได้มอบสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าของขวัญ สนใจติดต่อศิลปะสยาม 999 อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โทร 096 262 8819
สนับสนุนโดย จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก